Manomoney Podcast สวัสดีครับ Manomoney 10 minutes สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง 15 นิสัยสร้างวินัยให้ไปถึงเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนะครับ ก็จริงๆแล้วนิสัยเนี่ยเป็นสิ่งที่มันต้องบอกว่านิสัยก็คือสิ่งที่ติดตัวเรามาเนาะ แล้ว เพราะฉะนั้นการทำให้มันเอานิสัยของเรามาจัดอยู่ในการมีวินัยเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันนะเพราะว่าบางคนไม่ได้มีวินัยแต่ว่าถ้าเราสร้าง นิสัยตัวนี้ขึ้นมาให้มันมีตารางเวลาชัดเจนเนี่ย มันก็จะทำให้เรา ไปสู่ สิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงละกันสามารถบางคนบอกตั้งเป้าหมายไว้อยากทำแบบนี้อะไรแบบนี้มันก็จะสามารถไปสู่ในสิ่งนั้นได้วันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันครับ15 นิสัยของคนที่ มีวินัยนะแล้วก็สร้างแล้วก็ทำให้มัน มีระเบียบมากขึ้นนะหนึ่งก็คือสร้างกิจวัตรขึ้นมาแล้วก็ทำตามมันอย่างเคร่งครัด นะครับผมก็วางแผนทุกสิ่งทุกอย่างไว้ตั้งแต่ต้นจนหมดวัน นะแล้วก็ไม่ยอมเสียเวลาไปคิดว่าจะต้องทำอะไรบางคนเขาบอกว่าการที่เราไม่ต้องคิดอะไรมันจะลดการตัดสินใจของเราในแต่ละขั้นตอนนะครับทำให้สมองไม่เหนื่อยนะแล้วก็จะทำให้มันง่ายมากขึ้นนะครับผมต่อมา2รู้ว่าต้องทำอะไรบ้างตั้งแต่หลังตื่นนอนนะครับถ้าเกิดคนที่วางแผนสิ่งที่จะต้องทำเนี่ยหรือเรียกว่า to do list ไว้ตั้งแต่ก่อนนอนมันก็จะทำให้ทำอะไรได้ง่าย นะครับผม3จัดลำดับความสำคัญแล้วก็ทำในสิ่งที่ควรทำก่อนนะบางคนต้องทำหลายสิ่งหลายอย่างเยอะ นะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องจัดลำดับความสำคัญนิดนึงว่าจะทำอะไรก่อนทำอะไรหลังดีนะครับผมต่อมา4อย่าเป็นนักสะสมงานนะครับผมเพราะว่าบางทีเรา ยังไม่อยาก ไม่ชอบหรือว่าอยากจะ งานเนี้ย มันแป๊บเดียวก็เสร็จทิ้งไว้ก่อนอะไรแบบนี้ครับถ้าเรายิ่งทำแบบนี้เยอะๆเข้ามันก็จะกลายเป็นงานที่ค้างนะเราก็ทำให้ไม่เสร็จ สักอย่างนะการที่จะทำให้เราทำงานสำเร็จได้เป็นชิ้นเป็นอัน เนี่ยมันก็ควรที่จะเริ่มจากการชนะ หรือเรียกว่าการทำ small win นะครับหรือว่าทำสิ่งที่เป็นการชนะเล็กๆน้อยๆเนี่ยตลอดเวลานะมันก็จะทำให้เรา ทำงานสำเร็จได้ ตลอดเช่นกันนะเพราะฉะนั้นอย่าเป็นนักสะสมงานแต่ว่าให้รีบทำงานใดงานหนึ่งงานเล็กๆงานใหญ่ๆเนี่ยให้มันเสร็จนะมันจะได้รู้สึกแบบเราเป็นผู้ชนะนะครับ5ทำให้มันง่าย อย่าเป็นนักสมบูรณ์แบบนะครับผมก็คือเวลาทำอะไรทำให้ง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนเองก็ตาม บางคนมีตั้งเงื่อนไขการลงทุนไว้เยอะเกินไปอย่างเงี้ยทำให้บางทีลังเลสงสัย ไม่กล้าที่จะทำอะไรที่มันเป็นแบบเรื่องที่เป็นเรื่องแปลกใหม่ในชีวิตอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราอยู่กับที่นะไม่ได้ขยับเขยื้อนไปไหนนะครับคนที่เป็นคนเจ้าระเบียบจะไม่ทำสิ่งต่างๆให้มันยุ่งยากซับซ้อนก็จะพยายามมองให้มันง่ายที่สุดทำแล้วก็ตัดสินใจให้ได้แบบรวดเร็วนะครับต่อไป 6 ตั้งการแจ้งเตือนควรที่จะตั้งการแจ้งเตือนของงานแต่ละอย่างไว้เพื่อให้ไม่ลืมว่าจะมีงานอะไรบ้างที่ต้องทำแล้วก็ต้อง ทำตอนไหนเช่นเขียนโพสต์อิทแปะไว้ที่โต๊ะทำงานจะได้มองเห็นว่ามีงานอะไรที่จะต้องทำหรือว่าเป็นการตั้งแจ้งเตือนผ่านมือถือก็ได้นะครับผม ต่อมา 7 คนที่มีวินัยเนี่ยจะวางของต่างๆไว้ในที่เดิมทุกครั้ง จะว่าก็ว่าไปนะครับผม บางทีแม้ว่าห้องเราจะรกแค่ไหนแต่เราก็รู้ว่าของสิ่งนั้นอยู่ตรงไหน นะครับ ก็เพราะว่าเราเนี่ยก็จะชอบ วางของของเราไว้ในจุดเดิมเนาะแต่ว่าในของจุดอื่นที่มันระเกะระกะเนี่ยเราก็ต้องจัดให้มันเป็นระเบียบนะเพื่อที่ว่า มันเป็นสายตาของเราอะเวลาสายตาเรามองอะไรที่มันรกๆมันก็จะรู้สึกแบบ ยุ่งเหยิงอยู่อะนะครับผมเพราะฉะนั้นการจัดของให้เป็นระเบียบแล้วก็วางของไว้ในจุดเดิมก็จะช่วยลดการตัดสินใจการหาการเสียเวลาในการต้องมา ตามหาอย่างเงี้ยได้นะครับผมต่อมา8นะครับผมเก็บสิ่งที่จำเป็นทั้งหมดไว้กับมือนะ ก็คือเก็บสิ่งที่จำเป็นเนี่ยไว้กับตัวเสมอ นะครับผมต่อมา9ก็คือ คนที่มีวินัยมากๆเนี่ยจะดูแลรักษาสิ่งของของตัวเองอยู่เสมอนะให้ความสำคัญกับการดูแลรักษาสิ่งของต่างๆนะเช่น ปัดฝุ่นโน้ตบุ๊กของตัวเองอย่างสม่ำเสมอหรือกวาดบ้านจัดห้องนะครับผมอย่างที่เมื่อกี้บอกเราจัดของให้เป็นระเบียบนะต่อมา10นะครับผมคนที่มีวินัยจะวางแผนการตัดสินใจทุกครั้ง คนที่มีการจะวางแผนการตัดสินใจล่วงหน้าถ้ารู้ว่าวันนั้นจะต้องตัดสินใจอะไรบ้างเช่นการตัดสินใจมื้อเช้าจะกินอะไรดีหรือการตัดสินใจว่าวันนี้จะใส่ชุดอะไรดีคนที่มีวินัยเนี่ยบางคนก็จะใช้การใส่ชุดสีเดิมเพื่อลด การเสียเวลาที่จะต้องตัดสินใจนะครับ แล้วก็ต่อมา11นะครับประเมินได้อย่างแม่นยำว่าแต่ละงานต้องใช้เวลานานแค่ไหน นะครับผมก็คือประเมิน งานของตัวเองเนี่ยว่าจะต้องใช้เวลาทำนานแค่ไหนเพื่อที่ สามารถ ตั้งหลักแล้วก็ทำได้อย่างรวดเร็วนะครับผมใช้เวลาน้อยในการวางแผนว่างานนี้จะสามารถทำเสร็จเมื่อไหร่แล้วก็ บนหลักของความเป็นจริงด้วยนะแล้วก็ช่วยให้วางแผนงาน อื่นๆได้อย่างเป็นระบบเช่นเดียวกันนะต่อมา12นะครับผม ไม่เลือกทำจนกว่างานนั้นจะเสร็จตามที่วางแผนไว้นะครับผมก็คือ กัดแล้วต้องกัดไม่ปล่อยนะครับผมเพราะฉะนั้นงานที่ค้างอยู่ก็ควรทำให้มันเสร็จนะแล้วก็อย่าไปผัดวันประกันพรุ่งนะครับผมต่อมา13ไม่ทำสิ่งที่ ไม่สำคัญ เพื่อที่จะมีเวลาไปทำงานสิ่งที่สำคัญกว่าต้องบอกว่าการจัดลำดับความสำคัญเนี่ยเป็นสิ่งที่ พอเรียงแล้วเนี่ยมันก็จะได้ง่ายขึ้นต่อ การที่จะไปทำอย่างอื่นนะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งอะไรที่มัน ไม่สำคัญเนี่ยก็ควร ลด นะครับผมลดลงเพื่อให้เวลาเรามีเวลาทำกับสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็สิ่งที่ใหญ่ๆเนี่ยมากขึ้นนะอย่างเช่นการเล่นโทรศัพท์ เนาะเปิดแป๊บเดียวเองหายไปชั่วโมงหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยการดูหนังการดูซีรีส์นะครับผมก็ถ้าเราลดได้แล้วเปลี่ยนเป็นอ่านหนังสือหรือเปลี่ยนเป็นหาโค้ชหาคอร์สออนไลน์อะไรมันก็อาจจะช่วยเราในการพัฒนาความรู้ได้มากขึ้นนะครับผมต่อมา 14 รู้วิธีการลดความเครียดนะครับผมเพราะว่าคนที่มีการทำงานที่จะต้องใช้การตัดสินใจเยอะๆเนี่ยก็อาจจะมีความเครียดสะสมค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นหาวิธีคนที่รู้วิธีการลดความเครียดเนี่ยก็จะรู้สึกในการบริหารการพักผ่อนของตัวเองได้ดีนะแล้วก็ทำให้มีพลังงานที่ดีตลอดเวลานะครับผมต่อมา 15 ก็คือมองโลกในแง่ดีนะครับผมการมองโลกในแง่ดีเนี่ยก็คือเป็นเหมือนการมองในสิ่งต่างๆให้เป็นสิ่งที่ดีๆนะมันก็จะไม่มี อะไรที่มองว่ามันมีความเป็นไปได้เนี่ยแล้วทำให้มันเป็นจริงได้เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นการมองโลกในแง่ดีนะเพราะว่า เราเชื่อมั่นว่ามันทำได้อะการเชื่อมั่น กับ การแค่คิดได้ว่ามันเป็นเรื่องที่ดีก็แตกต่างกันนะเพราะว่าการทำได้เนี่ยคือการลงมือทำการมองเห็นแล้วก็ สร้างให้มันเกิดขึ้นมาได้จริงอะนะเพราะฉะนั้นการมองโลกในแง่ดีกับการทำให้มันเป็นจริงเนี่ยมันก็เลยสอดคล้องกันครับถ้าเรามองเห็นเป้าหมายเราชัดเจนว่าเราสามารถทำได้แล้วเราทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเชื่อมั่นว่าเราทำได้สิ่งนั้นมันจะเกิดขึ้นกับเราครับแต่ว่าถ้าเกิดเรามองโลกว่าเอ้ยมันมีโอกาสทำได้แต่เราไม่ active ไม่เก็บสถิติไม่เรียนรู้ไม่หาข้อมูลอย่างเงี้ยมันก็จะกลายแค่เป็นแค่ความคิดที่ลอยๆยังไม่สามารถจับต้องได้จริงนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะฝากไว้เท่านี้นะครับผม หากท่านใดชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ Manomoney Podcast สวัสดีครับ